กินไว ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งน้อยครับ ครับ สุดยอดครับผม คือของใหญ่ครับพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ น้าๆ นักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม ยินดีเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับผม วันนี้วันหยุดก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม หาตกปูตกปลาครับ พี่น้อง ใครก็อยู่ห้องซื่อๆ อยู่ห้องกับเปลืองน้ำเปลืองไฟครับผม ออกมาหาตกปลาเล่นๆ รับลมเย็นๆ จากธรรมชาติครับผม ได้ว่างก็มาหาตกปลาได้เด้อครับผม แถวคลองพญาปะลือครับมื้อนี้ หมายเด็ดคือเก่าครับผม กะติดตามมันครับ สิคือบ่ครับหมายนี่ หม่องนี้ครับ กะเหยื่อคือเก่าครับ สูตรพิเศษคือเก่าแล้วครับผม ครับพี่น้อง เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นสูตรเดิมครับผม เหยื่อสูตรพิเศษ ครับที่ใส่กับคลิปที่แล้วเนาะครับพี่น้อง ครับมาลองหมายใหม่ครับผม เอาละครับพี่น้อง ลงเบ็ดได้ประมาณ 10 นาทีก็เอาละครับ เสียงหลอกลังด้านหลังครับ ครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ กะมังครับ ครับผม เช็คเหยื่อก่อนครับพี่น้อง โอ้หนักเลยวะ พี่น้องครับ ครับพี่น้อง ปลากระมังสองตัวครับงามเลยครับผม ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งหน่อยครับ ผ่านแล้วครับมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ
Wow.
ครับพี่น้อง เอาเลยครับพี่น้อง ดึงสามคันลวดเลยครับผม ดึงไล่เลี่ยกันนะครับคันกลางก็ดึงตอนนี้ครับ คันขาวดึงก่อนนั่นนี่คันหน่อยดึงเมื่อกี้ครับผม ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังแรกครับไปเบิ่งรุ่นหลังสองครับ โอ้กระดิ่งจิกขา ครับพี่น้อง มาแล้วครับเป็นครูครับผม เดี๋ยวนี้3 แต้มครับผม นี่ ครับ สุดยอดครับผม อันนี้จะอยู่ตรงข้ามฟาร์มเป็ดครับ เป็ดห้องกาบกาบกาบอยู่บนมือครับมันนี้ อ้าว มีแต้มอีกอยู่ ว่าจะสิบ่ได้เพิ่มนี่ครับ กินไวหัว นี่ครับพี่น้อง ตกใจหมดเลย เออ เอาละ โอ้ ลงไปว่ะ กินคามือเลยครับ สุดยอด เหยื่อสูตรนี้ ใส่บ่หน่อย ใส่อยู่ครับพี่น้อง นั่งนักมาเลย อุ้ย ครับพี่น้อง โอ้ ใส่ใหญ่อยู่แล้วครับ กะมังครับผม ครับ เพียบเลยครับนี่ ฝ่ามือได้ครับ ทานเลยครับเนี่ย เอ้ย มื้อนี้ได้ลาบปลาแล้วครับผมพี่น้อง ครับ ถือว่าผ่านครับพี่น้อง กินคามือเลยครับ โยนลงไปคราวเดียวหนึ่งกินแล้ว โอ้ สุดยอดอีหลี เหยื่อใกล้สิหมดแล้วครับ สงสัยสิได้อีกเที่ยวหนึ่งเลยครับผม ก็สิได้กลับแล้วล่ะ ทันได้เที่ยงซ้ำ ของใหญ่ครับพี่น้อง ของใหญ่ครับ ของใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ของใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ นี่มันครับใหญ่อีหลีครับนี่ นี่ โอ้ย มีมาให้ประทับใจอยู่เลยครับ แต่ละหลัง นี่ปลาสวายใหญ่ครับพี่น้อง ครับ 10 โลปลายครับนี่ ไป ทุ่งหลิวก็ตกครับพี่น้อง กำลังสิตกปลากินเบ็ดกำลังสิตกปลากินเบ็ด มาบ่ได้ตกซ้ำบ่ได้ ครับ กำลังปั่นเหยื่อทั้งนั้นก็กินแล้วครับผม เฮ้ยบ่ให้ปั่นเหยื่อเลยตัวนี้ ครับพี่น้องปลากระมังครับตัวงามแล้วครับ ครับช่วงปลาบ่ทันกินเบ็ดก็ว่าสิตกช่วงหลิวเล่นๆท่าครับผม ครับ เหยื่อกันนี่แหละครับสูตรพิเศษนี่แหละครับ ครับพี่น้องเหยื่อนะครับ <laughs> ปั่นได้สองก้อนสุดท้ายครับนี่ กินดีนะครับ กินไวน้ำพร้อมนี่ก็กินอย่างนั้นครับผมบ่ยังบ่ทันไปดึงครับผมเสียรอให้มันมากินเทื่อละสองเทื่อละสามโตครับยังสิดึงขึ้นเดียว เหยื่อมันก็ยังเหลืออยู่ พอแล้วครับนี่ครับ <laughs> ถือว่าผ่านแล้วครับมื้อนี้ปลาก็ได้
คลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเพื่อนๆนาๆฝากขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมส่องสายลมมันทุ่งครับผม
ท่านได้กินแล้ว
ครับพี่น้อง รอบสุดท้ายครับ ยังมีแต้มคือเก่าครับพี่น้องปลาทูครับมื้อนี้ ผ่าน โอ้ มีแดดติดมาอยู่ครับ แต่แดดเดียวครับผม เปลี่ยนหน่อย เที่ยวสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เหยื่อหมดแล้ว ครับพี่น้อง รอบสุดท้ายครับผม นี่ก็สิเก็บเบ็ดแล้วครับ นี่ครับ สองหลังนี่ปลาดึงอยู่ครับผม ต้นหลังน้อยก็ดึงอยู่ครับ แต่โดนแล้วครับ หลังนี้ยังดึงอยู่ ปึกปึกปึกอยู่ครับ เสียงล้อก็ยังลั่นอยู่ครับผม ก็สิเก็บเบ็ดเที่ยวนี้สุดท้ายก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง ก็มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้บ่ครับสองหลังเนี่ย ลองเบิ่งครับ มาลุ้นเลยครับผม มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวที่มันดึงหลอกดังครับผม ปลากระมังครับ ครับ มาลุ้นหลังนึงครับพี่น้อง เบาแท้บ่ถืกบ่ บ่ถืกครับพี่น้อง ถือว่าผ่านครับ มื้อนี้ ครับ เก็บของกันครับพี่น้อง เดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ่งครับ ครับพี่น้องก็มาสรุปยอดได้เลยครับ เพียงมื้อนี้ นี่จะติดจะกลับแล้วครับผม ครับ มาสรุปยอดครับ ปลาที่ได้มื้อนี้ครับผม นี่ครับผม นี่นะครับ ปลากระมังปลาตะเพียนมีโตงามครับผม ก็ประมาณเกือบ 2 โลเนี่ยครับพี่น้อง พอได้กินแล้วล่ะครับผม ปลาตะเพียนก็ห้าหกโตก็คือสิโลกว่าแล้วครับผม ปลาตะเพียนปลากระมังนะครับ เอามารวมกัน ครับ งบประมาณบ่เกิน 35 บาทครับ ตีไปครับ ประมาณครับผม เพราะว่าเหยื่อ 20 ครับ เหยื่อสูตรพิเศษ 20 บาท อันที่เป็นเงินเนาะครับเนาะ แล้วก็ห้ำครับ ขนมปังครับ ก็เหลืออย่างละกำสองกำครับ ก็เอามารวมกันจากคลิปก่อน จากสองคลิปที่แล้วครับ มันเหลือก็เลยมารวมกันครับ ที่เป็นเงินก็บ่เกิน 35 ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ครับ ถือว่าได้ผ่านอยู่ครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสายลมบ้านทุ่ง ก็ขอจบคลิปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ขากลับครับพี่น้อง ออกมาแวะเบิ่งน้าๆ เพิ่นตกปลาครับอยู่นี่ครับ ครับก็มีเราเจ้าหลายเจ้าอยู่ รวมกัน ครับผม เยี่ยมเลยครับ <laughs> น้าแจ็คครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งปลาเพิ่น เพิ่นได้แน่บ่ครับ บ่เคยพลาดครับ ขาประจำเพิ่นอยู่นี่ ปลากระแยงครับ เอ้ย ปลากระแยงกับลูกปลากด มันลูกปลากดตัวนี้ ลูกปลากดกับปลากระแยงครับ เออ ต้มหนึ่งแล้วนี่ครับ ครับ มาเบิ่งผลงานของน้าๆ เพิ่นครับผม โอ้ เพิ่นก็ได้แหน่กันอยู่ครับนี่ครับ โอ้ ปลากระแยงขังกันครับพี่น้อง เอ้ย นี่ของน้าแจ็คเพิ่น พู้นครับ เพิ่นเจอแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ตะเพียนปลากระมังมีตัวงามครับ นี่ก็โลกว่าแล้วครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นได้ปลากระมังใหญ่กันตัวนี้ ผมก็ได้ตัวหนึ่งซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับ